แฉวันนี้เปิดชีวิตกว่าจะเป็นนางเอกแถวหน้าของวงการ ยุ้ย จีรนันท์ มโนแจ่ม
ตั้งแต่เด็กตั้งแต่จำความได้ รับจ้างถูบ้าน รับจ้าง
รับจ้างถูบ้าน
คุณยายข้างบ้านถูบ้าน5 บาท 10 บาทก็เอาหมด รับจ้างถูบ้าน ขายของเวลาปิดเทอมปุ๊บเนี่ยเราจะไม่คิดว่าเราจะไม่นอนหายใจทิ้งไปวันๆน่ะยุ้ยจะต้องมีรายได้เข้ามา เพราะว่าไม่อยากแบมือขอเงินตากับยายทุกวันในช่วงปิดเทอม
ยุ้ยจีรนันท์ มาไกลเกินฝัน พ่อแม่แยกทาง ตั้งแต่เด็กรับจ้างทุกอย่าง เลี้ยงครอบครัวใหญ่ พ่อแม่แยกทาง นางเอก ยุ้ย จีรนันท์ มโนแจ่ม นางเอกมากฝีมือ เปิดใจตั้งแต่วัยเด็กก็ทำทุกอย่างหาเงินตั้งแต่เด็ก ก็เป็นเด็กเสิร์ฟ รีเซฟชั่น รับจ้างสอยกระโปรง รับจ้างถูบ้าน 5 บาท 10 บาทเอาหมด ขายของ เอาน้ำแดงมาชงใส่ถุงแช่เป็นไอติมบ้าง ปิดเทอมยุ้ยจะไม่นอนหายใจทิ้ง ตายายก็สงสารบอกไม่ต้องทำหรอก แต่ยุ้ยบอกยุ้ยไม่เหนื่อย อยากให้ตายายภูมิใจเราที่สุด ไม่อยากรบกวนตายายด้วย เลี้ยงครอบครัวใหญ่ เกือบ 20 คน อยู่บ้านเดียวกันประมาณ 10 คน ที่สระบุรีกรุงเทพ ยุ้ยบอกว่า พออยู่ม.2 ก็เริ่มประกวดเวทีต่างๆ ตั้งแต่ของโรงเรียน โตเป็นสาวก็ประกวดเวทีนางงามแถวบ้าน ได้เงิน เวทีละ 30,000 50,000 รวมๆเป็นแสนบ้าง ได้เงินก็จะแบ่ง3ส่วน ให้ตายาย ให้แม่ แล้วก็ของเรา จนมาประกวด ชนะ ดัชชี่เกินปี 2000 ได้เข้าวงการ ก็ไม่คิดว่าจะเป็นนางเอก วันนี้ถือว่ามาไกลเกินฝัน เราอยากหาเงินเลี้ยงครอบครัวจริงๆกว่า 17 ปี ในวงการบันเทิง เราจะไม่หลงแสงสี เราจะตั้งใจทำงาน เพราะอยากให้ครอบครัวสบาย ความรัก ใครรักยุ้ย ต้องรักครอบครัวเราด้วย สร้างบ้านที่สระบุรี ก็ให้แม่ ให้พี่น้อง และเรือนหอเราด้วย จะอยู่กันคนละหลัง ยุ้ย กับทัน ธนากร เราก็สร้างมาด้วยกัน ตอนนี้ยังไม่เสร็จ โดนโกงไปหลายๆเจ้าก็หลักล้าน แต่ใกล้แต่งแล้ว รอเรือนหอ ตอนนี้เข็ดผู้รับเหมามาก ทัน ก็จะทำกันเองแล้ว สร้างบ้านเองได้แล้ว โดยมีช่างช่วย ส่วนความสัมพันธ์กับทัน เป็นเพื่อนกันมาก่อน มีปัญหาเรื่องข่าว อะไรมาก่อน จนต่างคนต่างเลิกกับแฟน เป็นโสด เขาก็มาบอกเรา ยุ้ยคิดว่า เขาก็คงแอบชอบเรามาบ้าง เราชอบเขาตรงที่ take care สุภาพบุรุษ จะชอบสไตล์เดียวกัน บ้านบ้านเรียบเรียบ เรื่องงานกับช่อง7 ยุ้ยไม่มีสัญญานักแสดง แต่มีสัญญาผู้จัดกับช่อง7และยังแสดงอยู่ด้วย แต่เป็นนักแสดงอิสระ ซึ่งเหล่าแฟนคลับก็ยังติดตามเราอยู่
ยุ้ยถ้าสมมติจะพูดถึงคำว่าดาราสู้ชีวิตเราเคยเห็นละครที่เมื่อก่อนลำบาก
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมาเป็นดาราแล้วมาดัง จะบอกว่าชีวิตของนางยิ่งกว่านั้นอีก
อืม
ยุ้ยพื้นเพเป็นคนจังหวัด
จังหวัดบ้านเกิดคือสระบุรี
สระบุรีแต่ไปอยู่ชลบุรีเนี่ย
ชลบุรีนั่นคือไปเรียนเพราะว่าแม่ไปทำงานที่นั่น
อืม ครับ
อาชีพตลอดเวลาของตัวเองคือความฝันก็คือประกวดไปเรื่อยๆ
ใช่
ประกวด
ตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่าทำอะไรก็ได้ให้มีรายได้
อืม
มีเงินมาเลี้ยงตัวเองแล้วก็เลี้ยงตายายเลี้ยงแม่เลี้ยงครอบครัวอะไร
ครอบครัวตัวเองเยอะหมดกี่คน
เยอะจริงๆยุ้ยมีเยอะแต่ว่าหลักๆที่ยุ้ยต้องดูแลก็มีตายายแม่แล้วก็หลานๆที่ต้องดูแลอะไร
หลานๆด้วย
หลานๆก็ต้องดู
ก็มีด้วยค่ะมีช่วยดูแลบ้างอะไรเงี้ย
เริ่มประกวดตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ม.2อะค่ะประมาณ14 15
14 15ก็เริ่มหาเงินเข้าบ้านแล้ว
ก็เริ่มตอนนั้นก็ยังไม่ได้เงินประกวดของโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คิดว่ามันคือประสบการณ์ที่เราจะต้องหาไปเรื่อยๆพอเริ่มโตเป็นสาวปุ๊บก็ไปประกวดนางสงกรานต์บ้างนางนพมาศบ้างธิดาโคนมบ้างอะไรที่มีแถวๆ
อืม อืม
ทุกอย่างหมดเลย
ทุกอย่างที่ประกวดได้ก็จะไปประกวด
รางวัลที่ได้เป็นอะไรคะพี่
ได้เงิน
ได้เงิน
ได้เงินสดได้ของรางวัลอะไรอย่างเงี้ยรวมมูลค่าก็เป็นแสนๆก็มี
โอ
เหรอ
บาง้เวทีก็ได้ 30,000 50,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ แสดงว่าเงินจากการประกวดนั่นแหละเป็นเงินที่ตัวเองจะต้องมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องหลายๆชีวิต
ยุ้ยก็จะแบ่งเป็น3ส่วน
ตัวเองแบ่งอย่างสมมติได้เงินมา 10,000
อืม
อ่ะสมมติได้เงินมา10,000ให้ตายาย 3,000
อืม
ให้แม่ครึ่งนึงให้ที่เหลือก็เป็นของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบ่งเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไว้เพื่อการศึกษาอะไรของเราด้วย
ใช่
คือจาก10,000 คุณต้องให้ตายาย 30% อีก
อืม ใช่
50% คุณให้พ่อแม่
ก็แบ่งคนละครึ่งกับ
เหลือกับเรา
คนละ
แม่
2,000
ครึ่งกับแม่
ก็เก็บเอาไว้ใช้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทั้งหมดกี่ปากกี่ท้องที่ตัวเองจะต้อง ประกวดมาแล้วจะต้องเอามาแชร์กันอะ
จริงๆแล้วยุ้ยเนี่ยเป็นครอบครัวใหญ่ยุ้ยจะมีเด็กๆหลานๆยุ้ยเป็นคนแบบ
รวมแล้วทั้งหมด
อุ้ยเป็น10 10 20เกือบ
นี่ไงลูก
20เป็น10 10คนนะคะ
นี่ฮะ
นี่คือ
ถ้า
บ้านใหญ่
คนทุกคน
ในครอบครัวที่ต้อง
และอยู่บ้าน
ที่คุณจะต้อง
ดูแล
เดียวกันหมด
ดูแลอยู่บ้านเดียวกันหมด
อยู่บ้านเดียวกันประมาณ10คน10กว่าคน
โอ้
บ้านเดียวกันนะ
อะไรอย่างเงี้ย
ที่สระบุรี
จริงเหรอ
ใช่ค่ะที่สระบุรีแล้วก็ที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
หลานๆก็มีในบ้าน
สมัยนางเป็นดาราใหม่ๆบ้านนางยังคนอยู่เป็นสิบสิบคนเลย
ใช่ก็จะอยู่กัน10กว่าคนยุ้ยเป็นครอบครัวใหญ่มาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่จำความได้เพราะยายก็จะเลี้ยงหลานๆมาพร้อมๆกัน
ฉันสัญญาตอนแรกฉันนึกว่านางเป็นคนแอ๊บ
อืม
เพราะว่านางเป็นคนที่แบบ feel good เกินฉันแบบเอ๊ะ
อ่าอ่า
ดาราในวงการบันเทิงมันจะมีบอกว่าอย่างนี้จริงๆเหรอวะ
มันมีจริงเหรออ่า
อืมอืม
หรือจะแอ๊บเป็นคนดีอย่างนี้จริงๆเหรอวะ
อ่าอ่า
จนวันหนึ่งแบบไอ้ทำบอกพี่มด ผมไม่รู้นะแต่แบบว่า
อืม
ตอนนั้นยังไม่เป็นแฟนกันเลยื
อ ม
พันก็บอกว่าโอ้ยบ้านเขาแบบว่าเขาอะได้เงินมาปุ๊บเขาเอาไปเลี้ยงอีกหลายปากชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นเป็นแฟนมดไงเลยเล่าทุกเรื่องให้มดฟัง
ตอนนั้นเจอกันบ่อย
เออใช่
เออ
จริงๆ
ก็เลยเล่าให้ฟังทุกเรื่อง
น้องเขา
เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดก็เลยอ๋อเหรอเริ่มรู้จักเขามากขึ้นว่าเฮ้ยเราเห็นนางไปโชว์ตัวพิษณุโลกอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็เลยนั่งคุยกันเนาะที่โรงแรมเรา
ใช่ที่ไปพี่หนุ่มก็ไป
ไปปุ๊บเว้ยเช็คอินปุ๊บ
ที่โดนผีหลอกใช่ไหม พี่มดโดนผีหลอก
ไปเช็คอินกันปุ๊บ
เออ
คนวิ่งหนีมาทั้งโรงแรมเลยเธอ
เออ
ไปไหนอะไปไหนอะโอ๊ยจะไปอยู่ได้ไงผีกระโดดหลอกทั้งคืนทุกห้องเลย
เออ
ฉันก็บอกอายุเธอนอนโรงแรมนี้แล้วกัน
<laughs> รักน้องมาก
นิสัยดีอ่ะ
แต่ก็ทิ้งไอ้ยุ้ยแล้วแม่
แล้วยุ้ยนอนไหม
นอน
ยุ้ยเขาบอกว่าเขาโทรหายุ้ยแล้วโทรเท่าไหร่ก็ไม่ติด
เตะไอ้ยุ้ยหลับไง
โกหก ไม่ได้โทรหรอกพี่ยุ้ย
สรุปหนียุ้ยใช่ไหม
นี่
หนีเลยเหรอ
หนี
แล้วจริงๆแล้วเราเจอผีไหมวันนั้น
ยุ้ยไม่เจอยุ้ยไม่เจอ
ไม่เจอนะคนดีผีคุ้มไง
จริง
ยุ้ยไม่
จริง
ฉันหนุ่มเหมือนกัน
เจอไม่
โอ้โห ผีลงทั้งสุสานอ่ะ
ก็เลยได้มีโอกาสคุยเขาแสดงว่าชีวิตของคุณเนี่ยประกวดโดยที่ว่ายังไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้เป็นดารา
ไม่คิดไปประกวดก็ไม่คิดว่าจะได้
10 เวทีตัวเองชนะกี่เวที
9อ่ะ
โอ้โห
8อะไรเงี้ย
เยอะนะ
บางเวทีได้2ตำแหน่งนะ
เหรอ
2ตำแหน่งมันก็หมายถึงว่าเงินมันก็จะมากขึ้น
ใช่บางเวทีก็ได้ทั้งที่1แล้วก็ได้ขวัญใจช่างภาพได้ขวัญใจสื่อมวลชนได้อะไรอย่างเงี้ย
ตระเวนประกวดแบบนี้อยู่กี่ปีเนี่ย
ก็ตะเวนประกวด ตั้งแต่เริ่มประกวดตอนม.2 จนมาสุดท้ายที่ Daisy Girl เนี่ยตอนอายุ19
ก็7 ปี
5 ปี
ก็ประมาณ4ปี 5 ปีประมาณเนี้ยค่ะแต่อย่าง
4 ปีอ่ะ 4 ปี
Daisy Girl ปุ๊บพอประกวดปุ๊บมันก็จบเพราะว่าเราได้เซ็นสัญญากับทางช่อง7แล้วก็เล่นละคร
ดวงดี
แสดงว่าดวงเปลี่ยนจริงอายุ19ใช่ไหมตัวเอง
ใช่ค่ะ
แสดงว่าบ้านของยุ้ยอยู่กันเป็นสิบสิบคนเป็นนางเอกแล้วก็ยังอยู่กันเป็นสิบสิบคนนะ
อืม อืม
แล้วแบ่งกันห้องตอนนั้นก็ยังไม่มีเงินซื้อบ้านหลังใหญ่แล้วอยู่กันยังไงตัวเอง
ใช่ ตอนนั้นน่ะตากับยายอยู่ที่ต่างจังหวัดยุ้ยจะเข้ามาอยู่กับแม่แค่2คนก็มาเช่าห้องอยู่
อืม
กับแม่2คนแล้วก็คิดอยู่เสมอว่ายุ้ยเป็นคนไม่ค่อยกินไม่ค่อยเที่ยวอะไรอยู่แล้วเงินที่ได้มาก็จะเก็บเก็บเก็บตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่าอยากจะมีรถ1คันอยากจะได้รถก่อนเพราะว่าเคยไปแคสงานแล้วแม่เนี่ยเป็นลมบนแบบสะพานลอยอ่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่า น้ำตาไหลแล้วก็แบบอยากมีเงินอยากมีเงินให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะได้ซื้อรถสักคันแม่จะได้ไม่ต้องลำบากตัวเราเราเป็นเด็กเราทำได้อยู่แล้วแต่แม่เราอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยตอนนั้นพอมีเงินก้อนหนึ่งก็ไปดาวน์รถก่อนก็ผ่อนรถแล้วก็พยายามจะเก็บเงินเก็บเงินเพื่อที่จะซื้อบ้านในกรุงเทพแล้วก็จะรับตากับยายเข้ามาอยู่ด้วยจะได้ไม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาหาตากับยายที่ต่างจังหวัด
อืม อืม อืม
ก็ภายในปี2ปีก็ได้รถกับได้บ้านพอมีบ้านปุ๊บก็ย้ายทุกคนขึ้นมาอยู่กรุงเทพหมดเลย
มากันหมดเลย
ก็มากันหมดเลย
10 กว่าชีวิต
ก็อยู่กันใช่ก็ประมาณ10
จริงๆบ้านนางอยู่กันอย่างนั้นเธอ
อยู่กันได้ยังไง
ก็นี่ไง
ก็อยู่ด้วยกันอบอุ่นดี
นางอยู่กันอย่างนั้นจริงๆ
<laughs> ใช
ไม่
่
เราอะเรารู้สึกว่าพี่ยุ้ยอะเขาชินเพราะเขาโตมาแบบนี้แต่พี่
เออ
อืม
ทันอะ
ใช่พี่ทันเขาก็
ชิ
ยุ้ยนะพูดเสมอว่าถ้ารักยุ้ยอ่ะก็ต้องรักครอบครัวยุ้ยเพราะยุ้ยนี่ครอบครัวยุ้ยมาอันดับหนึ่งถ้าผู้ชายคนไหนไม่รักครอบครัวยุ้ยเหมือนที่ยุ้ยรักอ่ะก็ไม่โอเค
อืม
คือแสดงว่าผู้ชายที่จะเข้าไปแต่งในชีวิตเธอก็ต้องรับทั้ง10 กว่าคนที่อยู่ตรงนี้ได้
ก็ต้องรับได้อ่ะเพราะว่าถ้าไม่งั้นยุ้ยก็ต้องเลือกครอบครัวอยู่ดี
อีบ้าถ้าสมมติแต่งงานไปแล้วหมายถึงคนจะต้องมีคนอยู่ในบ้านเยอะๆๆๆเหรอ
ไม่สิแต่อะอย่างตอนเนี้ยยุ้ยที่ยุ้ยสร้างบ้านที่สระบุรีที่ยุ้ยกับทันเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองอะเราก็สร้างบ้านแยกของเราหลังนึง
แต่ในอาณาเขตก็ต้องมี
อยู่ในอาณาเขตเดียวกันของพี่ของน้องของหลานของแม่ของ
อ๋อ
ตัวเองก็สร้างเผื่อทุกคนเลย
น้า ยุ้ยสร้างให้ทุกคนหมดเลย
อ๋อโอเคฉันโอเค
ก็สร้างหมดเลย
ฉันนึกว่าเหมือนอยู่เหมือนเดิมแบบทุกคนทุกห้องเต็มหมดอะไรอย่างเงี้ย
ไม
สร้างคอนโด่มาหลังหนึ่งสิก็อยู่คนละห้องไปเลย
ค่ะ ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนรีสอร์ทเดินไปบ้านแม่บ้านน้าบ้านหลานบ้านพี่บ้านน้องบ้านยุ้ย
อ่า ก็อบอุ่นเนาะ
แต่ยังไงก็จะ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีน่ารัก
อยู่ข้างกันไม่ได้
อืม
ยุ้ยก็ต้องดูแลแม่ ก็ต้องดูแลแม่ดูแลครอบครัวยุ้ยอยู่แบบนี้มาตั้งแต่เด็กอะ
อืม
ถ้าทันจะเข้ามาอยู่ในครอบครัวยุ้ยทันก็ต้องรักให้ได้
อืม
แต่เขาก็โอเคทันน่ารักมากแล้วทันก็รักทุกคนในครอบครัวยุ้ยเขารักเด็กๆบางทีแบบใจดีกับเด็กๆมากกว่ายุ้ยซะอีก
เป็นคนอย่างนั้นจริงๆแน่นอนถ้าสมมติเราจะมองว่านางเอกอะ
จริงๆเขาเป็นคนอย่างนั้น
ครับ
ชีวิตของผู้หญิงคนนี้ ไม่ใช่เด็กประกวดแล้วมาเป็นนางเอกนะฮะ
อืม
อืม
สานาอาชีพ reception ก็เป็นมาแล้ว
อืม
เด็กเสิร์ฟก็เป็นมาแล้วตัวเองเคยทำอาชีพอะไรมาแล้วบ้าง
ตั้งแต่เด็กตั้งแต่จำความได้รับจ้างถูบ้านรับจ้าง
รับจ้างถูบ้าน
คุณยายข้างบ้านถูบ้าน5 บาท 10 บาทก็เอาหมดรับจ้างถูบ้านขายของเวลาปิดเทอมปุ๊บเนี่ยเราจะไม่คิดว่าเราจะไม่นอนหายใจทิ้งไปวันๆน่ะยุ้ยจะต้องมีรายได้เข้ามาเพราะว่าไม่อยากแบมือขอเงินตากับยายทุกวันในช่วงปิดเทอม
โอ้โห โอ้ อืม
ยุ้ยก็จะขอตังตา50 บาทไปซื้อน้ำหวานแล้วก็มาผสมน้ำแล้วก็ทำเป็นถุงๆเล็กๆแล้วก็แช่ห้องฟิตแช่ช่องฟิตในตู้เย็นนะคะแล้วก็ขายเป็นไอติม
อ๋อ
อันละบาท2 บาทให้เด็กๆในหมู่บ้านยุ้ยก็จะเป็นแบบเป็นแม่ค้าขายแบบนี้ขายขนมครกไข่นกกระทา
อ๋อ
พอว่างปุ๊บก็ไปรับจ้างทำขนมรับจ้างถูบ้านรับจ้างสอยกระโปรงชุด
อ๋อ โอ้ทำทุกอย่างจริง
ทำทุกอย่าง
ทุกอย่าง เด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟ reception ก็ได้เอาหมดอ่ะก็คือมียุ้ยมีความรู้สึกว่ายุ้ยอยากช่วยแบ่งเบาตากับยายและอยากทำอะไรให้ตากับยายภูมิใจในตัวเราที่สุดเพราะยุ้ยต้องบอกว่ายุ้ยอ่ะพ่อแม่ยุ้ยแยกทางกันตั้งแต่ยุ้ยยังจำความไม่ได้เลยยุ้ยก็อยู่กับตากับยายมาตั้งแต่เด็กๆเพราะฉะนั้นยุ้ยจะไม่ทำให้ตากับยายต้องมาหนักใจกับยุ้ยแล้วก็ไม่ต้องมาลำบากกับยุ้ยยุ้ยก็พยายามแบบแบ่งเบาภาระอะไรเงี้ยที่ทำได้ก็จะทำบางทีตากับยายก็แบบไม่ต้องทำหรอกลูกสงสารหลานอะไร
อืม
อืมยังเด็กอยู่เนอะต้องมาทำงานแบบนี้
เงี้ย แต่ก็แบบไม่เป็นไรหนูไม่เหนื่อยอ่ะหนูก็ไม่รู้จะทำอะไรปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้